ถึงคุณอาจจะไม่รู้จักชื่อของเขาคนนี้ ผมก็เชื่อว่าคุณจะต้องเคยเห็นเขา และรับรู้ถึงการมีตัวตนของเขาอย่างแน่นอน เพราะเขาไม่เหมือนเชฟทั่วๆไป ด้วยร่างกายที่กำยำ กล้ามเป็นมัดๆ เชฟผิวสีเข้มตัวใหญ่ ด้วยลักษณะทั้งหมดนี้ทำให้ผู้คนจำเขาได้ไม่มีลืม และให้ฉายาเขาไว้ว่า เป็นเชฟที่แข็งแกร่งที่สุด และนี่คือ The Chef กับเชฟของเราในวันนี้ Andre Rush
This is a crab. You owe me some push-ups. Push-ups, damn it! Oh, there you go.
Andre Rush อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักในฐานะเชฟ แต่โดยวินัยของเขาและความใฝ่รู้ในด้านอาหาร ก็ทำให้ฝีมือของเขานั้นสู้กับเชฟชื่อดังหลายๆคนได้ไม่ยากนัก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเขาให้มากยิ่งขึ้น ก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Andre Rush เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในเมืองโคลัมบัส รัฐมิสซิสซิปปี ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเกิดมาในครอบครัวใหญ่ มีพี่น้องรวมกันถึง ห้า คน เป็นผู้หญิง สาม และผู้ชาย สอง พ่อของเขาประกอบอาชีพเป็นช่างก่อสร้างมากว่า ห้าสิบ ปี อันเดรถูกเลี้ยงมาให้แข็งแกร่งตั้งแต่ยังเด็ก โดยพ่อของเขา พ่อสอนให้เขาเป็นคนที่สู้งาน อดทน และลงมือสุดความสามารถกับทุกๆสิ่ง แต่ในความแข็งแกร่งนั้นก็มีความอ่อนโยนแฝงอยู่ในตัวของเขา เขาเป็นคนที่หลงใหลในอาหารมาตั้งแต่เด็กๆ ในตอนที่พ่อของเขาไม่เห็น อันเดรมักจะแอบจากงานหนักๆไปช่วยแม่ของเขาทำกับข้าวในครัวอยู่เสมอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อันเดรอายุได้ สิบเก้า ปี เขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐ ด้วยความทุ่มเทของเขา อันเดรทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอน Hand to Hand Combat และไปประจำการมาแล้วกว่าหลายที่ ไม่ว่าจะเป็น จอร์เจีย เกาหลีใต้ เคนตักกี้ และนอร์ทแคโรไลนา เขาทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม และทุ่มเทให้กับกองทัพอย่างหนัก ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงไม่ทิ้งในสิ่งที่เขารัก นั่นก็คือการทำอาหาร อันเดรยังต้องรับผิดชอบทำอาหารให้กับทุกคนในที่ประจำการ โดยวินัยทหารทำให้เขามีระเบียบ รวดเร็ว และวางแผนจัดการในครัวได้เป็นอย่างดี เขาจึงได้เข้าร่วม ยู เอส Army Culinary Arts Team ซึ่งเป็นทีมที่คอยจัดการเรื่องอาหารการกินในกองทัพ นอกจากนี้ภายในกลุ่มยังมีการจัดการแข่งขัน เจ ซี ที อี ซึ่งเป็นการแข่งขันทำอาหารที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพ และตัวอันเดรเองก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ เขาชนะในรายการนี้และกวาดรางวัลเป็นเหรียญและถ้วยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัล ด้วยความสามารถขนาดนี้ อันเดรจึงได้ถูกทาบทามให้เข้ามาทำงานในทำเนียบขาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาจึงได้เข้าทำงานเป็นเชฟในทำเนียบขาว และรับใช้ประธานาธิบดีของสหรัฐมาแล้วกว่า สี่ คน ได้แก่ บิล คลินตัน จอร์จ ดับเบิลยู บุช บารัก โอบามา และโดนัลด์ ทรัมป์ เขาเป็นทั้งเชฟ เป็นเบเกอร์ และที่น่าทึ่งที่สุดเลยคือ การสลักน้ำแข็งของเขา อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ประจำการในทำเนียบขาวเป็นหลัก แต่ทำเป็นในเชิงพาร์ทไทม์ซะมากกว่า เพราะหน้าที่หลักจริงๆของเขา คือการประจำการอยู่ที่เพนตากอน อันเดรทำงานไปมาทำเนียบขาวอยู่อย่างนั้นกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี จนในที่สุด โลกก็กำลังจะได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของชายคนนี้ ในวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันสิบแปด นักข่าว ซี เอ็น เอ็น ท่านหนึ่ง ได้โพสต์รูปภาพของเชฟ สาม คน ที่กำลังจัดเตรียมอาหารในดินเนอร์หนึ่งของทำเนียบขาว แต่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายคนเดียวกัน นั่นก็คือตัวของอันเดร ที่กำลังหันข้างโชว์ให้เห็นถึงกล้ามแขนที่ใหญ่ ยี่สิบสี่ นิ้วของเขา
โอ้ใหญ่มากๆ โอ้โห โคตรอูมเลย
กล้ามแขนนั้นดึงดูดความสนใจผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก หลายคนสังเกตเห็นชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อของเขา ว่าเขาคือ Chef Rush และด้วยภาพนั้นเพียงภาพเดียว ทำให้เขากลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน ทุกสื่อเริ่มให้ความสนใจกับเขา และขอนำตัวเขาไปสัมภาษณ์ ในตอนนี้เขาเป็นที่รู้จักไปทั่วอเมริกา ทำให้ในงานเลี้ยงครั้งต่อไปของทำเนียบขาว ผู้คนก็ไม่ลืมที่จะหาตัวเขาและถ่ายรูปกับชายผู้นี้ จนมีอีกหนึ่งรูปออกมาให้พวกเราได้เห็น เป็นรูปของ Chef Rush ที่กำลังทำอาหารด้วยท่าทีที่ดุดัน และน่าเกรงขามเกินกว่าภาพลักษณ์ทั่วๆไปของเชฟ ทำให้ภาพนี้เองถูกเอาไปทำเป็นมีมต่างๆมากมายในอินเทอร์เน็ต และทำให้ทุกคนทั่วโลกรู้จักเขาในนามเชฟที่แข็งแกร่งที่สุด
ใครมันเป็นคนทำจานนี่ออกมาวะ มันอร่อยมากเลยครับ ในที่สุด <laughs> ก็เจออาหารดีๆสักที
ในตอนนี้ความดังของเขาก็ฉุดไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว ในปี สองพันสิบเก้า เขาถูกทาบทามให้ไปทำรายการอาหารเป็นของตัวเอง ทำให้อันเดรตัดสินใจยุติบทบาททหารและการรับใช้ชาติของเขามากว่า ยี่สิบห้า ปี เพื่อเดินไปยังความท้าทายใหม่ อันเดรได้มีรายการทีวีแรกของเขาในชื่อ Chef in the City ซึ่งเป็นรายการที่เขาจะเข้าไปเยี่ยมชมร้านอาหารต่างๆในเมือง หรือไปเยี่ยมค่ายทหารและโรงพยาบาลเพื่อทำอาหารให้พวกเขากิน และเขาก็ได้เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า และได้คอลแลบกับคนในวงการอาหารหลายๆคนอย่างที่เราเคยได้เห็นกัน นอกจากนี้เขายังมีอีกหนึ่งรายการที่มีชื่อว่า Kitchen Commando ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นรายการที่ตัวของอันเดรจะเข้าไปปรับปรุงร้านอาหารที่ใกล้เจ๊งแบบเดียวกับกอร์ดอนแรมซี่ แต่เป็นการ train ลูกจ้างในแบบวินัยทหาร เมื่อพูดถึงทหารแล้ว ทุกคนก็อาจจะรู้จักกับอาการที่ชื่อว่า พี ที เอส ดี และแน่นอนว่าตัวของอันเดรเองก็ไม่มีข้อยกเว้น เขาก็มีอาการ พี ที เอส ดี อยู่เช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขายังคงใจเย็นและสู้กับอาการนี้ได้ก็คือ การทำอาหาร อันเดรพบว่าการทำอาหารนั้นทำให้เขามีความสุข มีสมาธิและใจเย็นลง เป็นดั่งการรักษาอีกทางหนึ่งของ พี ที เอส ดี และเนื่องจากเขาเคยเป็นเชฟของประธานาธิบดีมาก่อน ทำให้เขาต้องเจอกับคำถามถึงอาหารโปรดของประธานาธิบดีอยู่บ่อยครั้ง แต่คำถามที่เจอมากกว่านั้นก็คือ กล้ามของเขาเป็นของจริงหรือไม่ มีผู้คนมากมายที่ออกมาบอกว่า กล้ามของเขานั้นใหญ่เกินกว่าคนปกติทั่วไป และเชื่อว่าเขาต้องใช้สารกระตุ้นบางอย่างอย่างแน่นอน ทำให้อันเดรต้องคอยออกมาบอกว่าเขาไม่เคยใช้สารกระตุ้นใดๆทั้งสิ้น กล้ามนี้เกิดมาจากการที่เขาเป็นคนกินเยอะมากๆ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยชีวิตประจำวันของเขา ในหนึ่งวัน เขากินถึง แปดพัน กิโลแคลอรี่ กินเยอะกว่าคนธรรมดาเกือบ สาม เท่าเลยทีเดียว และเขายังเข้ายิมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวัน ทุกเช้า เขาจะตื่นมาวิดพื้น สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ครั้ง เพื่ออุทิศให้กับเพื่อนทหาร ที่จบชีวิตตัวเองเฉลี่ยวันละ ยี่สิบสอง คนต่อปี เนื่องจากอาการ พี ที เอส ดี และได้ตั้งเป็น Challenge ยี่สิบสอง Push Up Challenge ปัจจุบัน Chef Rush ก็ยังคงไปปรากฏตัวอยู่กับเชฟหลายๆท่าน ได้ไปออกรายการอาหาร และยังคงเดินหน้าให้กำลังใจเพื่อนๆทหาร และเด็กๆต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเชฟผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เชฟ Andre Rush หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเชฟคนไหนมาปรากฏตัวในรายการ The Chef ของเรา ก็บอกมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ